สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้โดมาไม่นานนะคะ คลิปแบบสั้นๆ มีใครหลายคนนะคะ อยากรู้การเขียนตาแบบเห็นแค่ตามานะคะ ก็วันนี้นะคะทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ everyday look แบบว่าวันทั่วๆไปโดแต่งแบบไหนนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะแต่งให้ทุกคนดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะโดยจะแต่งโทนสีส้มเนาะ เราจะเริ่มจากการเอาสีอ่อนนะคะ ลงทั่วเปลือกตาทั้งบนแล้วก็ล่างแบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ เติมทีละนิดทีละนิดค่ะ อย่ามือหนักนะคะ ค่อยๆค่ะ ลักษณะตาที่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัว V แบบนี้ค่ะ ตรงหางตานะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ อีกหนึ่งสเต็ปนะคะ และใช้แปรงที่เล็กลงนะคะ ทาให้ชิดขอบตามากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะใช้สีที่เข้มขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ แล้วก็แปรงที่เล็กลงนะคะ ทาให้ชิดขอบตาแล้วก็เน้นเป็นสามเหลี่ยมปลายหางตาแบบนี้เพื่อทำให้ตาดูกลมโตค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ โดยจะใช้สีทองนะคะ ที่มี glitter แบบนี้นะคะ มาทาตรงหัวตาค่ะ เพื่อเพิ่มมิติให้ดวงตามากขึ้นค่ะ โดยจะใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบดินสอแบบนี้นะคะ จะติดทนกว่าแล้วก็เขียนง่ายกว่านะคะ ซึ่งโดยจะชอบความเป็นธรรมชาติของดินสอเขียนตาประเภทนี้นะคะ ก็วิงหางตาออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเขียนให้ชิดขนตามากที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะก็ดัดขนตาค่ะ โดยเน้นที่โคนขนตาเป็นหลักนะคะ ค่อยๆดัดนะคะ ในขั้นตอนของการปัดขนตานะคะ ก็จะใช้มาสคาร่าสีดำแบบนี้นะคะ ค่อยๆปัดค่ะ เรียงเส้นไปเรื่อยๆนะคะ สัก สองถึงสาม รอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการปัดขนตาล่างนะคะ ก็จะต้องค่อยๆนะคะ ปัดเรียงเส้นอย่าให้เป็นก้อนเด็ดขาดค่ะ อีกหนึ่งเทคนิคของโดนะคะ ก็คือจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาทาใต้ท้องตาแบบนี้เพื่อให้ตามีมิติมากขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นจะใช้ glitter ขนาดใหญ่นะคะ ทาชิดขนตาล่างแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้ดวงตามีความหวานขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับ everyday look ของโดนะคะ ก็จะแต่งประมาณนี้ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเริ่มชินนะคะ ก็ได้ลุคมาประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะทำตามได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าใครอยากดูอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโดจะมาทำให้ดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย